สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชากร กลับมาอีกแล้วนะคะ ก็จะมาเอ่อพูดถึง feedback นะคะ ในการที่น้องพูดเรื่องการเมืองเมื่อวานนี้นะคะ ก็ใน TikTok นะคะ มีคนเข้ามาฟังมากแต่ไม่มีคนกดไลค์เลยค่ะ เราจะรู้ได้เลยนะคะว่าอนุรักษ์นิยมนะคะ จะเป็นเหมือนไดโนเสาร์แล้วก็จะตายไปในที่สุดในยุคดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ หลายๆคนไม่กล้ามาคอมเมนต์น้องนะคะ น้องอาจจะดุเหมือนเสือนะคะ แต่ว่าจริงๆน้องไม่ดุแล้วก็ขี้เล่นด้วย น้องเป็นคนที่อยู่ เรียนหลักการจากต่างประเทศมาในเรื่องการทำงาน แต่ในเรื่องของจิตใจนะคะ เรียนในเรื่อง spiritual หรือว่าการนั่งสมาธิ เอ่อในเรื่องของพุทธศาสนานะคะ นั่งสมาธิแล้วก็ปฏิบัติตามศีลห้านะคะของ คำสอนของพระพุทธองค์นะคะ แต่ว่าในเรื่องการทำงานนะคะ เนื่องจากว่าหน้าตาของน้องก็จะดูจริงจังมาก แต่จริงๆอ่ะ ถ้าคนรู้จักหรือว่าแฟนหรือว่าอะไรนี้จะขี้อ้อนมากเลยนะคะ ก็จะ ชอบคุยกับแฟน มีแฟนเป็นเพื่อน แล้วก็คุยทุกเรื่องกับแฟนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ออกมาพูดเนี่ยจริงๆเป็นคนขี้อาย แต่ว่าด้วยลักษณะงานเป็นนักการตลาดนักลงทุนหรือว่าเป็น business development นะคะ รวมไปถึงปัจจุบันก็มีการต่อยอดที่มาเป็นนักการเมือง มีการสอนเรื่องไฮปาร์ค มีการสอนเรื่องการปราศัยนะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็คือ การที่น้องเดินตามความฝันที่มาทำหน้ากล้องทำรายการคุยให้คิดกับกับนิชกรเนี่ย น้องพยายามที่แสดงให้ทุกคนเห็นว่า ถึงแม้ว่าน้องจะเป็นคนขี้อายนะคะ เป็นเด็กต่างจังหวัด เป็นคนที่ไม่กล้ายืนหน้ากล้องนะคะ แล้วก็แค่มีความฝันอยากจะทำรายการทีวีนะคะ มีคนมาจีบน้องคนหนึ่งแล้วน้องก็บอกเขาว่า น้องอยากทำรายการแบบ Workpoint อยากทำหนังนะคะ เกี่ยวกับการเมือง คือทำอะไรทุกอย่างที่มันเป็นธุรกิจ แต่ว่าธุรกิจนั้นน่ะจะต้องไม่เป็นบาป เพราะน้องเป็นนักการตลาดใช่ไหมคะ เคยขายสินค้าที่ต้นทุนอย่างหนึ่ง แต่ว่าต้องมาทำโฆษณาบอกอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งมันน้องมีพอนั่งสมาธิไปเรื่อยๆ เรียนรู้วิชาชีวิตไปเรื่อยๆนะคะ โรงเรียน School of Life นะคะ ก็คือประสบการณ์ของแต่ละคนที่เขาผ่านมานะคะ หรือว่าโรงเรียนอนุบาลฝันในฝัน ความฝันของทุกคนที่จะมีความสุขเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ นี่ขอแนะนำอนุบาลฝันในฝัน นี่ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกนั้นนะคะ แต่ว่านี่ศึกษาตามคำสอนของพุทธศาสนา วันนี้ก็คืออยากจะมาพูดว่าการที่เราจะทำให้คนเป็นคนนะคะ คนเป็นคนมามืดไปสว่าง มาสว่างไปสว่างกว่านะคะ ชีวิตมันหนูถีบจะเอ่อถีบจักรก็คือมนุษย์เงินเดือน นะคะ หรือว่าคนทุกคนเนี่ยต้องทำมาหากินนะคะ ต้องมีปัจจัยสี่นะคะ ต้องจ่ายค่าอาหารค่าบ้านค่ารถ แต่ทีนี้ทำยังไงคุณถึงคุณนะคะถึงจะพบเจอความสุขที่แท้จริงก็คือคุณจะต้องรู้จักพอเพียง แล้วก็รู้จักบริหารจัดการเงิน ความพอเพียงความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็มีเวลากับตัวเองคิดทบทวนนะคะ สิ่งที่ผ่านมาในชีวิตนะปัจจุบันว่าสิ่งนั้นนะคุณทำถูกหรือทำผิด ทุกวันนี้นะคะ ผิดพลาดไม่สายขอให้